ปิดท้ายด้วยเรื่องน่ายินดี
เหรอคะ
หรือเปล่า
<laughs> ยินดีของใคร
น่ายินดีกับคุณจ้ำสกลธี
เออ
น่ายินดีกับคุณวิโรจน์พรรคก้าวไกล
ลัคนาอดิศรก้าวไกล
ซุปเปอร์โพลของดรนภดล กรรณิกา
เร็วมากอืม
ซุปเปอร์โพลเขาบอกว่าจากกรณีที่เกิดเรื่องเกิดราวปริญพานิชภักดิ์ประชาธิปัตย์นะ
ใช่ค่ะเลยทำโพล
มันได้เกิดปริญเอฟเฟกต์และไปกระทบต่อ เรตติ้งในการเลือกตั้งผู้ว่ากทม
ค่ะ
ปรากฏว่าจ้ำสกลธีปรากฏว่าวิโรจน์ลักขณาอดิศร
คะแนนเพิ่มความนิยมเพิ่มขึ้นมา
คะแนนเพิ่ม เอานะเอานะชัชชาติก็ยังมาที่หนึ่งจากยี่สิบจุดสาม
ใช่ค่ะ
เปอร์เซ็นต์
ขึ้นมาเป็น ยี่สิบสี่จุดห้า อืม
สุชัชวีก็ขยับขึ้นมานิดเดียวจาก เก้าจุดแปด
มาเป็น สิบสามจุดเก้า
แต่สกลธีกระโดดขึ้นมาเท่าตัวนะ
ใช่จาก ห้าจุดเจ็ด ขึ้นมา สิบจุดหนึ่ง อ่ะ
โดดมาอยู่แรงกิ้งอันดับสามเลย
ใช่เลย ห้าจุดเจ็ดขึ้นมาสิบจุดหนึ่ง
ก็ดีใจด้วย
เฉือนชนะคุณอัศวินขวัญเมืองอ่ะ
อัศวินร่วง
ใช่ค่ะจาก เจ็ดจุดหนึ่ง นะคะขึ้นมาเล็กน้อย เก้าจุดแปด ก็ยังแพ้คุณสกลธีเพราะคุณสกลธีก้าวข้ามขึ้นมาเยอะมาก
อันดับห้าก็จะเป็นคุณวิโรจน์
ใช่ค่ะคุณวิโรจน์ก็ขึ้นมาเยอะนะคะถ้าดูเป็นเปอร์เซ็นต์จาก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ
นอกนั้นไม่ต้องพูดเอาแค่ห้าอันดับแรกก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ อืม
ดีใจกับจ้ำด้วยแล้วกัน ผมเชื่อว่าซุปเปอร์โพลครั้งนี้คงทำให้สกลธีกับวิโรจน์มีกำลังใจขึ้น
มีพลังขึ้นนะคะจากปริญเอฟเฟกต์กับการเลือกตั้งกทมนะคะ
แต่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสนามกทมมันปราบเซียน
ใช่แล้วอย่าเพิ่ง
เจ็ดวันก็พลิกได้ เจ็ดวันก็พลิกได้
สามวันก็พลิกได้คุณทนายสามวันก็พลิกได้เพราะฉะนั้นยี่สิบสอง
เจ็ดวันพลิกได้
พฤษภา
สามวันก็พลิกได้
ยัง ยังมีเวลานะคะต้องดูกันอีกพอสมควรทีเดียวนะคะการเมืองกทมอาจจะไม่เหมือนการเมืองในส่วนอื่นๆนะคะเขาเรียกว่าปราบเซียนของจริงต้องดูแล้วก็รอบนี้ยิ่งกว่าปราบเซียนอีก
อ่ะ ก็ก็ก็ปิดท้ายด้วยกำลังใจให้กับคุณจ้ำสกลธีแล้วก็วิโรจน์ก้าวไกลก็แล้วกัน
วัน